สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สิบสาม กรกฎาคม อย่าลืมในส่วนของบริการห้อง Signal นะครับ ช่วงนี้ใครคิดว่าข่าวสารเยอะนะครับ ขอเรียนเชิญเลย เพราะเราเป็นบริการ Signal เกี่ยวกับข่าวสารโดยตรงครับ สกุลเงิน ทองคำ ดัชนีหุ้น รวมถึงราคาน้ำมัน ค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น เรามีการไลฟ์สดเนี่ย สามรอบต่อหนึ่งวันเลยนะครับ มีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยสอบถามกับสมาชิกได้ตลอดเลยครับผม Things Market นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ค่าสเปรดถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรด ร่วมฉลอง สิบ ปี แห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดนะครับ ใครสนใจเรียนเชิญที่เว็บไซต์ Things Market Thailand โดยตรงได้เลยนะครับ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้ครับนักลงทุนครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk on ตลอดทั้งวันเลยนะครับในส่วนของตัวสกุลเงินออสเตรเลียเนี่ยยังคงยืนหนึ่งอยู่ที่หน้าของตาราง วันนี้กระผมได้รับคลิปวิดีโอตัวหนึ่งนะครับมาจากสำนักข่าวนะครับซึ่งได้เห็นว่าทางออสเตรเลียเนี่ยเขาเริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับให้กับทางมนุษย์โดยตรงแล้วนะครับซึ่งอาสาสมัครจากทางออสเตรเลียในวันนี้เนี่ยมีราวๆประมาณ สี่พัน รายด้วยกันครับถือว่าไม่น้อยเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของตัววัคซีนหนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินออสเตรเลียยังคงอยู่ที่หน้าของตารางครับวันนี้ดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับยังคงอยู่ในทิศทางแดนบวกตลอดทั้งวันเลยนะครับขานรับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวดีล่าสุดครับบริษัทไฟเซอร์นะครับก็ได้รับไฟเขียวนะครับสถานะแบบ Fast Track เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานะ Fast Track นะครับต้องอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นสถานะที่ทางบริษัทเนี่ยสามารถเร่งในเรื่องของตัวกระบวนการทางด้านกฎหมายได้นะครับสะท้อนให้เราเห็นว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยยังคงมี แง่มุมที่ดีนะฮะต่อในเรื่องของตัววัคซีนครับผมเลยทำให้ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในวันนี้เนี่ยปรับตัวเข้าสู่ทิศทางแดนบวกตลอดทั้งวันเลยครับในขณะปัจจุบันที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นะครับนักลงทุนดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเริ่มมีการย่อตัวเป็นแท่งสีแดงๆมาบ้างแล้วนะครับสะท้อนให้เห็นว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีมุมมองต่างจากในเรื่องของตัวข่าวก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นข่าวดีจริงๆเนี่ยควรจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างชัดเจนไปแล้วล่ะแต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับรวมถึงอีกหลายๆดัชนีเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่เพราะฉะนั้น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในค่ำคืนนี้ตลาด Wall Street จะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกทั้งกระดานนะครับนักลงทุนอาจจะต้องจับตามองกันอีกครั้งหนึ่งว่าตลาดนั้นจะทุบราคาทองคำให้มีการปรับตัวร่วงลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวข่าวตัวนี้มันออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทองคำจะมีการปรับตัวร่วงลงเนี่ยอาจจะควรเป็นตั้งแต่ช่วงนั้นเลยหรือเปล่านะฮะตัวนี้ต้องจับตามองจริงๆครับในเรื่องของตัวข่าวนอกตารางตัวอื่นนะครับเท่าที่ผมได้ตรวจสอบล่าสุดหลังจากที่รายงานข่าวรอบเย็นให้กับทุกท่านไปเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับคืนนี้เรายังเหลืออีเวนต์สำคัญอยู่อีกสองอีเวนต์ก็คือ ในส่วนของทางประธานธนาคารกลางอังกฤษนะครับคุณเบลลี่ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับเขาจะออกมาพูดนะครับแต่ว่าในช่วงตอนสองทุ่มตามบ้านเราเนี่ยตัวเนี้ยทางโบรกเกอร์นะครับขออภัยเป็นทางสำนักข่าว Forex Life ได้มีการแจ้งผมมาว่าตอนสองทุ่มที่คุณเบลลี่จะออกมาพูดเนี่ยเขาจะพูดในทางมหาวิทยาลัยเฉยๆดูแล้วจะไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างเป็นตอนสี่ทุ่มนะครับตัวของคุณเบลลี่เนี่ยเขาจะออกมาพูดนะครับกับทางประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาสาขานิวยอร์กครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตามองเหมือนกันนะครับว่าจะมีการพูดถึงในเรื่องของตัวเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับซึ่งอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดในค่ำคืนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมยังคงให้น้ำหนักไปที่ในส่วนของตัวเรื่องของวัคซีนมากกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนะตัวของตลาดหุ้นเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับอีกประการหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นักทุนคือในสัปดาห์นี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ทางตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยเขาไล่ประกาศในส่วนของตัว earning กันนะฮะก็คือในเรื่องของตัวผลประกอบการของดัชนีหุ้นต่างๆจะถูกไล่ประกาศมาในวันนี้ครับผมจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยก็ได้ที่ทำให้พวกดัชนีหุ้นเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้มีการวิ่งผันผวนเท่าไหร่นะฮะหลังจากที่ข่าววัคซีนเนี่ยมีการปรับเอ่อเขาเรียกว่าไงมีการปล่อยออกมานะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับว่าวันนี้นะครับ earnings นะครับมีของตัวบริษัทอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนะ เหมือนจะมีหลายบริษัทนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ที่น่าจับตามองจริงๆน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับนักลงทุนครับที่จะเป็นตัวผลประกอบการของตัวกลุ่มธนาคารนะครับอย่างเช่น เจ พี Morgan นะครับ Citigroup Wells Fargo นะครับแล้วก็ตัวของเอ่อ Delta Airlines นี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นจับตาดูอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับนักลงทุนครับสวัสดีครับ